วันนี้จะไปงานไปดูคอนเสิร์ตเกาหลี เลยโอกาสพิเศษนี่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 ใส่เสื้อ Dior สวยมาตรฐานแต่แต่งหน้าเองเนี่ยมันเบาไปเลยไปที่ร้าน ร้านไหนรู้ไหมร้านเอทาโร่ อีดอกเขาบอกสวยมากแต่งหน้า feel เกาหลี คุณวิทย์มานี่หน่อยดิ
เรียกทำไมจ้าเมียจ๋า
เธอว่าฉันสวยปะ
หืม โอ้แต่งหน้าอย่างนี้สวยมากเลย
อีดอกกูโดนแกล้งหรือว่ากูสวยจริงเนี่ย
เธอสวยจริงจ้ะดูดิท่านผู้ชมลองดูดีๆสิครับ จมูกก็สันเป็นคมเส้นผมแล้วก็ดูยุ่งเหยิงกระเป๋ากระเซอะกระเซิงกางเกงแล้วก็ดูเถิดเทิง <laughs> เธอน่ากลัว <laughs> ดูไปไม่ได้เลย
จริงเหรอ
จริง
แล้วสรุปแล้วคือสวยหรือไม่สวย
สวยตรงไหนเนี่ยไปล้างหน้าไปเนี่ยเดินกับผีเนี่ยผียังนึกว่าเป็นพวกเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหม
อีดอกกูก็บอกว่าหน้าก็พอคอไม่ต้องไปต่อราคาก็300
อืม
เอาเป็นว่าใครนะคะที่โดนมาแกงขนาดนี้แต่งหน้าหนาขนาดนี้ล้างหน้าอย่างไรไม่ให้เป็นสิวต้องดูคลิปนี้ค่ะเซรั่มโซฟช่วยคุณได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีล้างหน้ากันแบบอย่างไรไม่ให้เป็นสิวนะคะแต่ยังเป็นตุ๊ดเหมือนเดิม <laughs>
อืม
สรุปกูไม่สวยจริงเหรอ
ไม่สวยและอย่าใช้สบู่เซรั่มโซฟเลย
ร้านเอทาโร่เนี่ยไปตรงแยกลงไม้เนี่ยไหนเขาบอกว่าแต่งหน้าสวย
<laughs> ไม่สวย
แต่งสไตล์ MadamPam แต่งไปก่อนรออ่อนเอง
อืม <laughs> มันอ่อนไม่ทันไง
<laughs> เดี๋ยว อ่อนไม่ทันไงไปล้างก่อนนะ หลายคนก็ประสบปัญหานะคะในการแต่งหน้าพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าเป็นสิวหน้าเป็นผื่นนะคะเนื่องจากอะไรคะเครื่องสำอางไม่ดีเหรอเปล่าดัดจริตนะคะ <laughs> มีทั้งสิวดอกทองสิวหาลากสิวดัดจริตสิวตอแหลนะคะเราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการล้างแต่งหน้าวิธีการล้างหน้าหลังแต่งหน้ามาแล้วพอล้างหน้าหน้าจะได้ไม่เป็นสิวไม่อุดตันรูขุมขนนะคะอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะกระดาษทิชชู่เปียกที่เช็ดเด็กเนี่ยแหละค่ะน้ำยาล้างจานไม่ใช่น้ำยาล้างเครื่องสำอางและเซรั่มโซฟนะคะ3ขั้นตอนทำให้คุณหน้าสวยใสไม่เป็นสิวอย่างแน่นอนค่ะหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไม MadamPam เนี่ยไม่ใช้สำลีเนี่ยมันดีต่อหน้ามากกว่าไหมคะทำให้หน้าไม่เหี่ยวถ้าคนแก่ๆหรือคนที่มีอายุมากหนังหน้าเหี่ยวแล้วขาดความแบบยืดหยุ่นเนี่ยบางทีเนี่ยยืดอย่างเดียวไม่หยุ่นแล้วนะคะยุ่ยไปเลยบางคนก็บอกสำลีแบบแผ่นอะมันบาดหน้าอีดอกเอากระดาษทิชชู่ที่เช็ดเด็กนั่นแหละค่ะมาใช้เลยนะคะซึ่งถามจริงๆประสิทธิภาพมันก็พอๆกันนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ถ้าหน้ามันเนี่ยแพมก็เอาเนี่ยลูบออกไปเลยคือลูบสิ่งสกปรกออกจากใบหน้านะคะพับเป็นแบบนี้ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำไม่ใช่ <laughs> น้ำยาล้างเครื่องสำอางนะคะเทลงไปให้ชุ่มวิธีปาดที่ดีที่สุดไม่ให้หน้าเป็นสิวคือปาดออกด้านข้างนะคะแปะไว้แป๊บหนึ่ง ลูบเลยจ้ะ ใครโดนแกงมาขนาดนี้อีดอกกล้าเดินมึงก็เรื่องของมึงเพราะอะไรไม่กล้าล้างหน้าเสียดายตังค์300ฮะ <laughs> ให้ลูบอย่างนี้นะคะ วิธีคือลูบอย่างนี้ และด้วยความเปียกของมันเนี่ยจะทำให้หน้าเราเนี่ยสะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้น เห็นไหม เนี่ย ทุกคนดู <laughs> อีดอกล้างหน้ายังสวยกว่าแต่งหน้าอีก ถามว่าเพราะอะไร บางทีเครื่องสำอางแพงก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะสวยขึ้นนะคะ ทุกคนขาทำไมไม่ให้ขยี้อย่างนี้ การขยี้อย่างนี้นะคะ มันคือการทำให้รูขุมขนเนี่ยหรือรูเนี่ยตูดอุดตัน ตันก็คือสิวขึ้น พอสิวขึ้นแล้วก็โวยวายทำไมหน้าหนูเป็นสิวทำไมหน้าหนูปังนะคะ ให้ลูบออกอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าอะไรคะรูขุมขนเนี่ยการดันเข้าไปอย่างนี้ มันคือการทำให้รูขุมขนเราอุดตัน และทำให้หน้าเราเนี่ยยับและย้วยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ลูบไปอย่างนี้ อันนี้ก็เช็ดลงนะคะ เราจะไม่ถูขึ้นถูลงอย่างนี้นะ เพราะผิวเราไม่ยืดหยุ่นนะคะ อันนี้เกี่ยวอะไรด้วยสบู่เซรั่มโซผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้กำจัดสิ่งสกปรกที่ยังเหลือตกค้างอยู่ ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ และที่สำคัญค่ะ ราคาคือเบามาก ไปหากันได้นะคะ ผิวกายก็สวยผิวหน้าก็ใสต้องนี่เลยค่ะ สบู่เซรั่มโซฟค่ะ สำหรับวันนี้นะคะให้ถูกใจถั่วเหลืองนิดนึงกวนไม่หยุดนะคะ แม่จะทำงานหาเงินให้ลูกกินข้าวกินนมไงคะลูก ลูกขาเงี้ยวเงี้ยวทั้งวันเลย ไปอยู่กับพ่อก่อนได้ไหมอยู่ๆก็มารักแม่พ่อรักไปหน่อยครับ
มานี่แม่เขาจะฟื้นคืนชีพแป๊บหนึ่ง
อีดอกเหมือนคนที่ตายไปแล้ว <laughs> ทำไม MadamPam ถึงทำอย่างนี้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยใช้เครื่องล้างก็ได้นะคะลิปสติกที่มันติดทนมากเนี่ยแบบเนื้อเวล <laughs> นะคะ เราก็สามารถเช็ดออกได้ โดยที่ปากเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไป การที่เช็ดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ปากเราเนี่ยไม่เหี่ยวนะคะ หน้าเราก็จะไม่เหี่ยวเร็วด้วย และที่สำคัญค่ะรอยคล้ำรอยหมองเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าใครนะคะหน้าบางเนี่ยประกอบไปก่อนแล้วก็ลูบดูประสิทธิภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้แบบว่ามันโอเคมันไม่เป็นสิวกลับด้านอีกทีหนึ่งโปะคิ้วไว้แล้วก็ลูบออกเช่นเดียวกันค่ะ ทางซ้ายก็ปัดไปทางซ้ายทางขวาก็ปัดไปทางขวานะคะ ปัดลูบออกไปอย่างนี้นะคะ ตาเราจะได้ไม่ยับไม่ย้วยนะคะ ไม่ต้องไปตามแรงโน้มถ่วงกดแล้วก็ลูบอย่างนี้ ไม่ว่าจะโดนอีช่างแกงขนาดไหนเราก็จะรอดตายนะคะเราจะสวยเราไม่จะไม่ตุย <laughs> นี่เรื่องจริง MadamPam แต่งหน้าทุกวันเนี่ย MadamPam ไม่เป็นสิวหรอคะบางคนเนี่ยแต่งหน้าวันเดียวปุ๊บเป็นสิวเนื่องจากอะไรคะล้างหน้าผิดวิธีหน้ามึงเลยสกปรกพอสกปรกก็ตันรูขุมขนตันรูกีทำให้หน้าเนี่ยเป็นสิวปูดโปนแล้วก็เป็นสิวอักเสบนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะโทษกรรมพันธุ์หรือว่าอาจจะโทษเขาเรียกว่าอะไรประจำเดือน โทษขี้ฝุ่นสรุปเราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะการแต่งหน้าในเครื่องสำอางในช่วยให้สวยได้นะคะเป็นผีก็ได้เป็นคนก็ได้ดูรูปออกเนี่ยแผ่นเดียวปิ้นนอกปิ้นในการที่เราใช้น้ำยาเนี่ยกับทิชชู่เปียกเนี่ยทิชชู่เปียกมันก็เปียกอยู่แล้วถูกไหมพอเราใช้น้ำยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้ไม่เปลืองนะคะแต่เปลืองกับการอะไรคะไปซื้อทิชชู่เช็ดเด็กค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สบู่เซรั่มโซฟนะคะจัดไปเลยทำให้หน้าเราเนี่ยขาวใสเห็นไหมนี่แค่เช็ดนะยังไม่ได้ล้างนะแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นสบู่เซรั่มซึ่งล้างและบำรุงไปในขั้นตอนเดียวมันช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยดูขาวสว่างกระจ่างใสจากหน้าเหี้ยหน้าผีเมื่อกี้อีดอกแค่เช็ดคือสวยเลยเห็นไหมสบู่เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะราคาเนี่ยไม่ถึง100 บาทซึ่งไปหากันเอาเองซึ่งเขาจัดโปรโมชั่นกันบ่อยนะคะซึ่งสามารถซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณหาได้นะคะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็มีร้านขายเนี่ยรับไปขายเยอะมากอ่ะซึ่งเราแกะออกมาเนี่ยสบู่ก็จะเป็นก้อนสีชมพูนะคะพร้อมกับถุงใยบวบนะคะขัด อีขาวขัดหน้าหน้าขาวกว่า <laughs> แกะออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่สบู่เนี่ยที่มันก้อนเล็กเพราะเราใช้นะคะเราก็แค่ใส่น้ำแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็ล้างหน้าตามปกติหน้าคุณก็จะใสแล้วก็สวยแล้วก็บำรุงไปในขั้นตอนเดียวดังนั้นสบู่เซรั่มโซฟทำไมถึงเป็นเซรั่มเพราะมันบำรุงไปด้วยในขั้นตอนเดียวค่ะใครที่อยากจะรู้ว่าล้างยังไงให้สะอาดใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะเซรั่มโซฟเนี่ยมันช่วยได้นะคะเอาเริ่มจากนี่เอาลงน้ำนะคะเราก็ล้างหน้าก่อน ให้หน้ามีความเปียกนะคะและหลังจากนั้นค่ะขยี้ค่ะแล้วทุกคนจะเห็นนะว่ามันมีฟองขึ้นอย่างรวดเร็วถูในหน้าเลยนะคะถ้าใครเนี่ยมีสิวเซียนเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ถุงเนี่ยถูไปด้วยที่จมูกแล้วก็ตรงช่วงร่องแก้มนะคะนี่ตรงนี้มันจะช่วยกำจัดสิวเซียนด้วยแล้วก็เอาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยออกไปจากใบหน้าเราแล้วก็เครื่องสำอางที่ยังตกค้างอยู่ถามว่าแล้วใช้ตัวนี้ล้างเลยได้ไหมถ้าใครที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะเนี่ยคุณก็สามารถล้างได้เลยวิธีถูก็อย่างเงี้ยค่ะ อีสัตว์ฟองแน่นมากแล้วถ้าล้างหน้าอย่างนี้เนี่ยต้องเอาขนตาปลอมกับคอนแทคเลนส์ออกก่อนหรือเปล่าคะอีสัตว์ถามมาแบบนี้เนี่ยกูงงมากคืออะไรรู้ไหมบางคนเนี่ยมันไม่เอาขนตาปลอมออกก่อนแล้วมันเช็ดหน้าเลย ต้องเอาออกก่อนนะคะคอนแทคเลนส์ก็เช่นเดียวกันนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก3 ขวบขึ้นไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนแล้วก็ผิวพรรณเราจะได้สว่างสะอาดกระจ่างใสนะคะนี่ถูไปอย่างนี้นะคะโดยการวนหมุนเวียนเทียนนะคะวนไปค่ะเนี่ยหน้า MadamPam เลยไม่เคยเป็นสิวเลยนะคะMadamPam คะ MadamPam เหมือนคนหมดเมนมากกว่านะคะ อีดอก <laughs> ก็ยังมีนะสิวอ่ะแล้วล้างออก ดูใครอยากหน้าเนียนก็ใช้อย่างนี้นะ ดูสิใสจริง เห็นไหมล่ะคะตอนนี้เนี่ยหน้า MadamPam ก็ใสไร้สิวพร้อมขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น การนวดหน้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันคือการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนบนใบหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือการถูแล้วก็วนไปทำให้สิวเซียนเนี่ยออกไปด้วย หน้าคุณก็จะไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำเท่าขาหนีบนะคะ ดังนั้นเนี่ยสบู่เซรั่มโซฟเนี่ยดียิ่งกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอนค่ะ ไปตามหากันได้เลยนะคะ สบู่เซรั่มโซฟค่ะ ดูสิหน้าใสไหม
ใส
อีดอกหน้าสวยมาก แต่อย่างอื่นเยี่ยมหมด <laughs> ดูสิคะตอนนี้ MadamPam หน้าใสไร้สิวนะคะ ไร้เครื่องสำอางแบบจริงจังมาก เพราะเราใช้นี่เลยค่ะ สบู่เซรั่มโซฟนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยใสขึ้นและสวยขึ้นอย่างจริงจังนะคะนี่ไม่ได้ตอแหลเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าไปฉีดวิตามินผิวอะไรอย่างนี้ทำแค่โบท็อกซ์ทำให้หน้าเราเนี่ยใสแล้วก็สวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ และคุณสามารถใช้กับร่างกายของเราได้ด้วยเช่นกัน ราคาเท่าไหร่ไม่ถึงร้อยสามกล่องร้อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ไปตามหากันนะคะ สบู่เซรั่มโซฟค่ะ ดีจริงใสจริงมีอะไรบ้างที่เราใช้ในการแต่งหน้านะคะ ถามว่าใครจะล้างหน้าอย่างไรเนี่ยแล้วแต่วิธีของคุณ แต่คุณจะสามารถใช้วิธีของ MadamPam ก็ได้ เพราะว่าเราใช้เครื่องสำอางมาทุกวัน เราสามารถคิดค้นเองได้ก็เริ่มมีสมองนิดนึงช่วงนี้ได้แดกปลาเยอะนะคะเพราะมีงานเยอะเราก็เลยมีตังค์ซื้อปลากินนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ <laughs> ทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็ทิชชู่เปียกเซรั่มโซฟทำให้หน้าเราสวยใสไม่มีสิวนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะสูตรนี้ และแล้ว MadamPam ก็มาบอกวิธีล้างหน้าใสหน้าสวยโดยการแต่งหน้าแล้วยังไงไม่ให้เป็นสิวเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็ไปตามหาสบู่นี่เลยค่ะเซรั่มโซฟอย่ารอช้าค่ะ เป็นสิวที่แตกเป็นสิวที่ก้นเป็นสิวที่หลัง ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะทำความสะอาดหมดจดทั่วร่างกายด้วยนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ซีรั่มโซฟ MadamPam ใช้จริงหรือเปล่าอ้าวไม่ใช้จริงไม่ซื้อมาหลายๆกล่องละค่ะ ซื้อทีนึงยกโหลล้วนๆเลยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าใสหน้าสวยก็ต้องนี่เลยค่ะ สบู่เซรั่มโซฟค่ะ